พวกมัน
เฮ้ยเหมือนพี่เห็นภาพหลอนนะเยียเหมือนพี่เห็นภาพหลอนอีกคนนึงอะเฮ้ย
กู แล้วอันนี้พี่หยิบ
ไหน
เราอยู่ใน shelter เรากำลังจะโดนระเบิด
แล้วเราเป็นนักโทษเหรอทำไมเราใส่เสื้อลายที่เราใส่เสื้อลายแบบกูที่ชอบใส่เลย
เราใส่เสื้อลายเหรอ
พระเจ้าเฮ้ยอย่าหาเรื่องกันดิ
แต่เราอะไร
โอ้ยใครต่อยอ่ะ
โอ้ ย
มันต่อยยังไงอ่ะอ๋ออ๋อต่อยอย่างนี้ขอเรียนรู้ขอเรียนรู้หน่อย
นี่ไง
โอ้ย
เฮีย
ไม่เหลือเลือดไหลโอ้ย
โอ้ตายแล้ว Fill gasoline oh my
แล้วมัน
เอ๊ะ
god
ของไม่มีให้เก็บไว้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ข้างบนข้างบนโอ้ยข้างบนเนี้ยคือบ้านเราเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บของแล้วกลับมาที่นี่
ข้างบนนี้คือบ้านเราข้างบนนี้คือบ้าน
อ๋อ เหรอ
ใช่มันจับเวลาแล้วนะมันจับ
เรา
เวลาแล้วนะ
collect item collect item เดี๋ยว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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อมันเหมือนเกมไอ้นั่นนี่แล้วกูจะเก็บเบียร์ทำไมวะ <laughs> แย่แล้วกูเก็บเบียร์
เอ้ ยเอ้ยโอ๊ย
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า โชว์ไปชอบ
โอ้โหเสียงเกมอย่างดังเลย
อะไรอะเก็บไม่ได้
วิตามิน
เก็บคลิกซ้ายเก็บคลิก
เอาน้ำเปล่า
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ซ้ายเก็บชั้นล่างก็มีนะชั้นล่างชั้นล่างก็ได้นะ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
เดี๋ยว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 
โอ้ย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 
เดี๋ยว โอ๊ยติดติดไอ้กล้องกูติด
โอ้ยอีนี่ออกไปดิ
เฮ้ยอะไร
ถ้าเสร็จแล้วมาอยู่นี่นะก่อน
โอ๊ย ทำไมใส่กระโปรง
12 นาฬิกามาอยู่นี่นะ
นี่มันอะไรเนี่ย bandage โอ้ยชิบหายแล้ว
เก็บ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 นี่เก็บไม่ได้เหรอ
เก็บ bandage หน่อยเก็บ bandage
หนูของเต็มแล้ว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  มานี่มานี่มานี่มา
เดี๋ยวนะ
อาหารอาหารอาหารโอ้ยมันสั่นแรงขึ้นโอ้ย
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้อ้า
โอ๊ย เนี่ยมันดูของยังไงอะ
นี่พี่ปอมมานี่จะหมดเวลาแล้วมานี่กดแท็บ
แถบเหรออ๋อแล้วกูเอาหมวกคริสต์มาสมาทำไมวะ
เข้าธีม
แย่แล้วพี่เอาหมวกคริสต์มาส
เทศกาล
Get to resort and come back before the emission
แล้วเอา bandage ไม่ได้
โอ้ย อะไรเนี่ย คือเราหลบนิวเคลียร์เหรอ
นี่ไงเรารอด จ้า
ใช่ มันเหมือนอารมณ์แบบเชอร์โนบิลอะเอออะไรแบบนั้นแหละ
Oh my god.
นี่หนูไม่รู้หนูเก็บอะไรมาแบน
เกม เกม
เดด
Do you want to pick up this sweater?
Stalker เกม Stalker
วิตามิน
อะไร pick up
ใช่
โอ้ย
เปิดคิด อิเล็กทรอนิกส์
เฮียดูดิพี่ใส่หมวกคริสต์มาสแล้ว <chuckles> สิ่งที่กูเก็บมา
<laughs> มันอาจจะกันได้ดีก็ได้นะพี่หลิง
โอ้โห
โอ้ยหลิงแม่งเหมือนผีตัวนั้นเลยอะ
เอ้ากูเหมือนผีอะไรอีกแคปมาดิแคปมา
ที่ผีคริสต์มาสอะ
ที่นี่หนูมีบุหรี่นะเผื่อใครจะเอาใส่
แคป โอ้ยเหี้ย
ใส่ไว้ในนี่
มันเครียดไงเราต้องมีบุหรี่ หยุดต่อยด้วยนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย กูเล่นไงวะเนี่ยงงอันนี้คือช่องเก็บของเหรอ
ช่องไหน
Cover Reply
เนี่ยไหนที่ใส่ไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหนูใส่ไว้เฉยๆเพราะว่าของเราเต็มอ่ะ
in
ใส่ได้ใส่ได้
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วเรา
อ้าว
เนี่ย
จะคราฟยังไง
มีเบียร์เอาเบียร์ด้วย
โต๊ะครับอยู่นี่เนี่ย
ไม่แล้วเราดู
open เนี่ยแล้วมี
ด้วย
สูตรไงอ่ะ
ได้น้ำเปล่า
crafting
อ๋อนี่ไง
นี่ไงด้านขวาใช่
crafting bench
โอ้ Shift to click
Chemical Table อ๋อ นี่ไงเราก็มีตาราง
โอ้ all
wood 10
to drop
ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ
มันมี turn on turn off ด้วยนะไม่รู้เปิดแล้วได้อะไร
น่ามีใช้ไฟ
ใครเก็บมะเขือเทศมาด้วย
พี่เองแหละ
นี่อะไร
<chuckles>
<chuckles>
ก็มันอยู่ตรงหน้า ไง
Sewing kit a sewing kit that can be used to craft something at the crafting เอาไว้นี่แล้วกัน
เอ๊ะ ในครับไอ้โต๊ะคราฟนี่
ไอโกสติ๊ก
แล้วคือไงเราออกไปข้างนอกได้ปะ
คือมันคราฟยังไง
นี่ไง generator
ได้ อันนี้คือออกไปได้แล้วพี่ปอถือ
แล้วใคร
flashlight ไปด้วยก็ได้นะ
ต่อย
นี่ไง
โอ้ย อุ้ยบ้านพังหมดเลย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
ใช้ของยังไงเนี่ยโอ้
1 2 3 4 5
อ๋อ อ๋อ อา
นี่หนูถือหยิบมีดมา
โอเค Oh my god อย่าจะถืออย่างงั้นน่ะถือดีๆ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
ขึ้นไม่ได้
Gasoline โอ้เราไม่มีเครื่องปั่นไฟเหรอแล้วนี่คืออะไร
เราโอ้ยนี่ไงคาร์ดแบตเตอรี่ pick up
Splitter
ทำไมมันถึงมีขึ้นยืนยันอีกรอบวะเนี่ยงงจัง
Split power source into 3
เอ้ยทำไมถือขวาน
มันกลัวเรากระเป๋าเต็มหรือเปล่า
ทำไมถือขวานมางั้นถือดาบ
โดน แน่โดนแน่
โดนเนี่ยเอ้า
ของมันจะเต็มอ่ะมันก็เลยถามรอบหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ว้าวบ้านเรามีอะไรจริงๆด้วย
แล้วคือไงเรา
โอ้ my
กินเราใช้เลยเหรอตรงนี้
เราถืออะไรมา
พี่ถือมีด โอ้แล้วมันจ่อตัวเองอ่ะพี่จะแทงตัวเองอยู่ปะเนี่ย โอ้
อันนี้คือกำลังจะแทงปากตัวเอง
โอ้ ดูนะอย่าทำอย่าเข้ามานะพี่มีมีดพี่มีมีดอย่านะ
โอ๊ยตายแล้วมันจะฆ่ากันเองแล้วโอ้โฮนี่ไงสงครามมันทำให้คนเป็นบ้า
นี่
แต่
นี่ออกไปตรงนี้ได้
แต่เหี้ยแต่งตัวทุเรศมากเลยแบบกระโปรงแล้วก็แบบหน้าดุแล้วก็ใส่หมวก แบบหมวกอะไรวะน่ะหมวกทหารเหรอ
หมวกทหารใช่
นี่เราเป็นมนุษย์ตัวผู้กันหมดเลยเหรอเนี่ย Oh my god
ใช่
มันไม่มีอะนะนี่ออกมาแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาหาร
เออ โอ๊ย
ออกมาเร็ว
ทำร้าย โอ๊ย นี่บ้านเราเหรอแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะบ้านเรา
แล้วคือไงเราออกมาได้เหรอนี่เดียวไปแล้วเหรอโอ้ย
ออกไปได้นี่ <chuckles>
อย่านะอย่านะพี่มีมีดทำครัวนะ
นี่ ระวังระวังติดรังสีนะบางที่มันรังสีมันเยอะอะ
โอ้
ภายในเวลาอันสั้นเยียก็มาทดลองเล่นกันเรียบร้อยแล้วอื้อฮือ เยี่ยม
มาเร็วมาเร็วเกมเร็วเกมเร็ว
หนูเจอไอ้บ้านไก่นั่นแหละ
เร็วอะไรเหรอ
เกมเร็วเกม
เกมเร็วกว่าผีอีกไอ้เกมนี้
อะไรอ่ะโอ้ป้ายนี่คืออะไรอ่ะโอ้มีถุงขยะชี้ทางไป
โอ้ กิจกรรมเยอะ
มัน
ที่ทางขยะโอ้ย
กดคิวมันมีอันนั้นนะนั่นเข็มทิศอ่ะ
เข็มทิศ
อืม
เดี๋ยวนะขอจำทิศทางก่อนแล้วนี่คืออะไรคือขยะ
โอ้
ขยะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
จำมาแต่ปะ
ว่าคิดว่าได้นะแต่ว่าหนูไม่รู้ตัดยังไง
เสร็จกูไม่ครับมือนี่แหละ
เดี๋ยวมันใช่เหรอ นี่เราต้องไปล่าสัตว์ด้วยนะเนี่ยแล้วเราก็ต้องโอ๊ย
เอาไม้ก่อนไหมอะหาขวานตัดไม้ก่อนไหมอะ
นี่พี่
เออใช
นี่ข้างหน้าเห็นพี่ปอเห็นข้างหน้าปะ
่
ข้างหน้าไหนเยอะไปหมด
นั่นน่ะ
เอาเหี้ยไปไหนอะ
นั่นน่ะบ้านอ่ะอ้าวอ้าวเมื่อกี้ยังวิ่งอยู่ด้วยกันอยู่เลยไปไหนแล้ว
เอ้ยไม่จอด
โอ้เฮียดูมัน ไอ้กูเป็นซานตาคลอสกูเป็นโจรได้ไงซานตาคลอสมึงไม่รู้จักเหรอ
ปอ พี่ปอหนูอยู่ข้างหลัง
โอเค
ไอ้คนไม่รู้จักซานตาคลอส
อันนี้คืออะไรดินเหนียวเอ้ยน้ำเหรอ
พี่เนี่ยทางเนี้ย
น้ำอะไรเหมือนโคลนจังเลย
จริงเหรอ ดิ้ง
Fill the bottle แต่น่าจะ drink ไม่ได้ก่อนไหม
กินได้ไหม
ดินไม่ได้ต้องใช้ขวดน้ำ
โอเคเดินเดี๋ยวเราเริ่มตามทางก่อนแล้วกัน
เนี่ยดูตรงนั้นดิดูตรงนั้นดินะ
อุ๊ย
ไม่เห็นตัวเลยคือเยียเป็นม้าลายมันเนี่ยพี่มองไม่เห็นว่าพรางตัวไปแล้วเนี่ย
ใช่เลย
<laughs> พี่ปอไปไหนหนูอยู่ตรงแม่น้ำเมื่อกี้อะเนี่ยมาทางนี้
อุ๊ย มืด มันมืดแล้ว
เออดูนาฬิกาดิตอนนี้6:35
6 โมง
นี่ข้างหน้า
ย้ายของเอาไปใส่ไว้ช่องหนึ่ง
อุ้ยอะไร อ่ะโอ้ยมีท่อน้ำด้วย
Oh my god
ไม่รู้ว่าหนูกดสร้างห้อง5ทีมันเกิดคนละที่กัน5 ทีเลยอะมัน
โอ้มึงเลิก
gen map ใหม่แล้วมั้ง
เฮ้ยตรงนี้มันมีทางเข้าไปได้นี่
ล้อว้าว
อ่ะหนูถือไฟฉายให้
เออประหยัดไฟฉายกันหน่อย
มันไม่มีแบตนี่
อะไรอุ้ย
อ้าวเหรองั้นก็ฉ่ำเลย
มีซากแมงสาบ มันมีควิก
โอ๊ยตัวใหญ่เหรอทำไมถึงพูดอย่างนั้น
มีกดเร็วไหมกดชิปเหรอ
โอ๊ย กดชิปหนูเก็บไปหมดแล้ว โอ๊ย
โอ๊ยมึงผลักอยู่นั่นแหละไอ้ปอบ
โอ้ยมันเลิกต่อยกันดิโอ้ย
โอ๊ย
โอ๊ยไอ้เหี้ย
โอ๊ยตกใจเห็น <chuckles>
หมดแล้วมั้ง
นี่มันอยากเอาของไว้ถือตลอดเวลายังไงอะมันใส่ยังไงเนี่ยอ๋อใส่อย่างงี้เหรอ
เอาลากใส่ช่องอ่ะอืม
ไอ้ช่อง1ช่อง2เหรอ
ได้1 2 3 4 5ได้หมด
ทำไมมันไอ้ไฟฉายอะนะ
ไฟฉายลากได้นะพี่ไม่เห็นต้องหยุดถือมันก่อน
อ๋อๆหยุดถือแปลว่า
เราโดนเราตายไหมเนี่ย
อ่า แล้วก็ลากไปใส่ช่อง
ก็ลากอ๋อ
อุ้ย
โอเคขอบคุณมากเฮีย
เฮ้ยนี่มีเนื้อกวางมีเนื้อกวาง
ก็ต้องตอนวิ่งเราถือไฟฉายดีจังเหวี่ยง
โอ้ย เออ
โอ้ย
ไอ้บอลอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ว้าว
โอ้ยมันโดน damage อะเนี่ย
ไอ้กลมๆเหรอไอ้ลูกกลมๆเนี่ยนะ
เออ ใช่
โอเคไม่แตะละ
โอ้โดน damage เหรอแฟร์
มีหนังกวางอ่ะไม่มีช่องอ่ะใครมีช่องไหม
เอิร์ธ
ม
ไม่มีอ่ะ
ี
มันใหญ่มากเลยนะพี่เห็น9ช่องเนี่ยต้องมีกระเป๋า
เอา
โอ้เหรอจริงเหรอ
ก่อนอ่ะ
พี่เอาเนื้อมาแล้วอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้ไม่
โอเค เปิดประตูยังไงเปิดประตูได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
นี่หลุมอะไรเนี่ย
เอาไปตกแต่ง
โอ้โห
มันหมุนไม่ได้เนาะอยากให้มันหมุนจังเลยอะ เคโอ้โฮ
อ๋อนี่ก็หลุมที่เราลงมานี่ หลุมเดียวกัน
โอ๊ยอุ๊ยตายแล้วถูแต่ละคน
โอ้ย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 
เออมันเดินกันดีๆไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่
อุ๊ยๆๆๆ
ส้ม กิ่งส้ม
อุ้ยรังตรงนี้มีรังสีระวังนะอยู่นานๆเดี๋ยวตาย
โอ้
อ้าวเช้าแล้วเช้าเร็วเหมือนกันนะ โอ้
โอ้ยเดี๋ยวพี่กลับไปก่อน
เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วรังสีหนูเต็มแล้วเอา
เอ้ยอย่ามา
อุ้ย
กลับบ้าน
ใกล้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอไปด้วยขอไปด้วย
พี่กลับก่อนดีกว่าพี่เอาของมาเก็บก่อนไม่มีช่องแล้ว
ด้วยกลับด้วยกลับด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยยุงยุงยุงอ๋อ
อุ้ยเครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์
เครื่องบิน
เครื่องบินโอ้โหเครื่องบินมาบ้านมันเสียงแบบนี้เหรอ
มัน drop airdrop เหรอ
โอ้ยเครื่องบินตกเหรอ
มัน drop
อะไรเครื่องบิน
ไม่ใช่
ของมัน drop ระเบิดพี่เลยพี่ปอ
ไม่แต่ว่ามันฮะ
ใช่เหรอ ไหนอะ
ไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้แต่มันปล่อยอะไรลงมา
ไม่รู้
อ๋อ
มันปล่อยลงมาแบบแดงมากเลยแล้วมันก็หายไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ทันดู
แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง
อ๋อแสดงว่ามันจะมีโอกาสทิ้งบอมใส่เราเหรอ ว้า
ไม่รู้เหมือนกันนะเราอยู่ในช่วงสงคราม
ว กูแทงหลิงก่อน
เราไปหลุมมาหาอะไรไม่เจอเลยกลับบ้านแล้ว
โอ้ช่วยด้วยอยู่ในพอร์ตออกมาแล้ว กลายเป็นต้นไม้
อะไรกูอยู่บ้านแล้ว
<laughs>
โธ่
เออเมื่อกี้
เข้า
<chuckles> กลายเป็นต้นไม้
โอ้โหแม่งโอ้โหเนื้อกวางแบบเปลืองช่องจัด
ปวดหัว แต่เราไม่มีอะไรเลยนะ เรามีเนื้อด้วยเหรออ๋อเมื่อกี้คือหนัง
พี่ปอไปตีเนื้อมาดิโอ้โหสี่ช่อง
เปลืองจัดเลยจะวางไงเนี่ยเราเอา
หนูได้กระสุนปืนมา
ว้า
เราเยียกินน้ำไปก่อนได้ไหมยิ่งกินขวดหรืออะไรไปก่อนได้ไหม
ได้อ่ะ อ่ะ
เอาเนื้อไป
เบียร์กับ น้ำเปล่าพี่หลินกินเบียร์ไหม
พี่เอายามาก่อนแล้วกันเอายาพาราไหมพี่
เออจริงด้วยพี่ว่าไปกินเบียร์ดีกว่า
นี่ นี่นี่ขวดเบียร์ความจริงเบียร์เราไปวางข้างนอกก็ได้นะ จะได้ไม่เปลืองที่
โอ้ยก็ ใครมันต่อยอีกแล้วนะ
มัน พี่มีแบตเตอรี่แต่พี่ไม่รู้ใช้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ crafting table เดี๋ยวเอาใส่ไว้นี้ก่อน
ตอนนี้อยากได้อาวุธมากเลยไม่มีอาวุธเลยนะเนี่ย
Sewing machine that can be used to sewing machine คืออะไรแปลว่าอะไรเดี๋ยวพี่ขอดู
หู เนื้อ ไอ้ convert เนี่ย turn on เนี่ยหนูไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงมันไม่มีสอนเล่นอะไรเลยในเกมนี้
นั่นสิ
อันนี้ออกไปก่อน
โอ๊ย
ดูเหมือน
อ๋อเดินชนมันก็ร้องเหรอเนี่ย
ใช่ Sewing machine เดี๋ยวนะ
อัน power อะไรวะเนี่ย
จักรเย็บผ้า
อ๋อ sewing เหรออ๋อก็ sewing kit ไง
สามารถใช้ค้นหาและซ่อมแซมสิ่งของชำรุด
แล้วอันนี้สายอะไรอะเคเบิลเหรออ๋อ โอ้แต่ละอย่าง
Chemical Shredder Shred
ไอ้กระเป๋าเรานี่เอาอาวุธใส่ได้นี่นะ
Cable
เดี๋ยวเลยอยากได้ช่องกระเป๋าอ่ะ
แต่มันออกไปสร้างบ้านข้างนอกได้เนี่ยมันมีแบบให้ทำเป็นแบบกำแพงด้วย
ใ
อืมใช่
แต่ตอนนี้มันมีอะไรที่เบิร์นได้ไหมนะ
โอ๊ย หนู
มันจะได้
หยิบ หนูเจอของบางอย่าง
อยู่ไหนโอ๊ยตกใจ
นี่นี่ดูนี่ดิ
ไหนโอ๊ยเหี้ย
ทำไม crafting bench ถึงต้องทำ
ขี้เหี้ยขี้
crafting bench อีกทีวะ
โอปอมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่
อะไร
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วในที่สุดดูมึงดู
ทำไม เอ้ย ของใครเนี่ย
หนูเจออยู่ในบ้านนู้นอ่ะสองก้อน
แล้วเก็บมาทำไม
เห็นไหม แล้วเอาไปทำปุ๋ยไงมึงอย่าลืมสิ
โอ้ทุเรศ
<laughs>
แล้วเก็บมามือเปล่าเหรอไม่ต้องคอยอยู่ด้วย
อย่าในที่สุดที่ นี่กูเก็บแล้ว
<laughs> อยู่ข้างนอกไปเลย ไปล้างมือก่อน
โอ้ยนี่ไงพี่ปอเอ๋ยอีกแล้วนี่ดูดิ พี่ปอเอ๋ยอีก
อะไรอะ
เดี๋ยว
แล้ว
ใครอึโอ้โอ้
อะไร อ๋อมันเป็นของเราเหรอ
ขอตัว
มันเป็น <laughs> เปิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บ อ๋อแย่มันเป็นของเรานี่เอง
เออ
<laughs> เอาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พี่ไม่เห็น
เฮ้ยเอาไว้ที่ cabinet ข้างนอกนอกบ้านนี่มันมีตู้อยู่เก็บของได้เก็บไปก่อน <chuckles>
ไหน
นี่ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
แต่คือตอนนี้พี่
อ๋อเออว่ะโอ๊ย
เออเก็บไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าเราจะตัดต้นไม้ยังไงอะ
เรามาเก็บอะไร กินไม่ได้นะอันเนี้ย
<chuckles>
scrap wood ไอ้ wood เนี่ย เอามาทำไง
แล้วมันย้ายได้เหรออันนี้มันย้ายได้ไหมเยีย pick up เนี่ยโอ้
convert
น่าจะได้นะนี่ไง
ย้ายได้ โอ้
smelting
เอาไปแก้ในบ้านไหม
โอ้โฮเก็บไปทั้งขี้เลย
split one power
พี่ถืออยู่เหรอตอนนี้
smelting
ไม่เห็นอะอยู่ในตัวละมั้ง
เอามาย่อยเหรอ เอามาแปลงเหรอ
อืม เออถ้าย่อยได้ก็ดี
อะไรพี่บอล
มันไอเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องเอามาแปลงของนะ
มาดูอะไร
อ้าว
เขาแปลงยังไงอ่ะ
ไม่เห็นมี ช่องเลย
แล้วมัน turn on turn off ยังไงเนี่ย
ก็มันกดไม่ได้
เอ๊ะ
หรือว่าต้องกด
มันไม่มีไฟป่ะ
อ้าว
ตู้อันนี้ก่อนเนี่ยกดอันนี้ก็เนี่ยหนู turn on แล้ว
แล้วตอนนั้นหนูเปิด turn on turn off ยังไง
เยีย ไอ
ไม่หนูกด
เนี่ย
turn on turn off ที่โต๊ะครับ
มันเขียนอยู่ว่าไม่มีพลัง
โอ้เต็มพื้นไปหมดแล้ว
เฮ้ย เลิกขี้ดิ เอากูเอง
ไม่ใช่มันก็ขี้อยู่ตลอดอะมือ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
convert อ๋อ มันลากใส่ช่องนี้เหรอ
เอ๊ะ
แต่มันไอเครื่องเนี้ยพลังงานมันไม่มีนะ
No space เลย
เพราะว่ามันเหมือนเนี่ยมันบอกว่าขาด10อ่ะ
แล้วเราต้องเอาไปทำเอาพลังงานจากไหนอ่ะ
Gasoline generator ก็น่าจะอันนี้แหละ แต่เหมือนอันนี้ก็ยังไม่มีพลัง เนี่ย ยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อแต่หนูเคยเจอแก๊สแบบ แก๊สตอนที่ไปสำรวจโลกกว้างอยู่นะ
เอ๊ะเยียไอ้ cabinet เมื่อกี้มันกลายเป็นอะไรแล้วไม่รู้ว่างงไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นต้องเอามาเติมอ่ะ
มันกลายเป็นกล่อง
ทีนี้
โอ๊ย
พี่หลินแต่เรา
เรื่องโอ้ย
เออ
เก็บไม่ได้เพราะกล่องของเราเต็ม
เรื่องต่อไปคือเราจะทำอาหารยังไง เรากินเลยอ่ะ
โอ้โฮแล้ว
เรากินเนื้อสดเลยเหรอ
ดู ขี้ลอยตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ง
ไม่รู้อะโอ้ยพี่ปอ
กูกินไปแล้วเนื้อกวาง
โอ้โฮขี้เต็มไปหมดเลย
กินสดๆเลยเหรอ
เอ้ย แกขี้เองแล้วแกมาพูดเองเปล่า
เนี่ยลุงงี้ไม่เก็บขี้
เราจะออกไปข้างนอกกันไหม
นี่ไงเดี๋ยวพี่จะไปเนี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องโยนขี้ทิ้งก่อน
พี่อยากได้ไม้พี่ยังงงมากเลยไม้จะเอามาจากไหน
ดรอป
เราลองตัดไม้ตรงนี้ดูไหม
<laughs> พี่ใช้มีดทำครัวดิเฮียดูดิ
หนูใช้อี เตอร์อะ
หน้าแม่งฆาตกรมากเลย
ไม่ต่างกันเลย
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวก็คงหาได้แหละเนาะ แล้วใครมันผลัก
เคยเจอขวานอยู่นะ
ปอเก็บผักเหรอฮะ
ลองไปทางซ้ายดีกว่า
ไม่ใช่ฉันแน่นอน
โอ้ไม่ใช่ฉันแน่นอนกูเดินตามหลัง
โอ้ยดูต้นไม้เรืองแสงนั่นดิ
ขอ
ตลอดนะ อุ๊ย
หนูว่ารังสีเยอะแน่เลย
ต้นไม้หรือผีเนี่ย
สิ
อะไร
วิทยาศาสตร์และความก้าวหน้า
ก็มันตรังสีอะไรก็เกิดขึ้นได้
วิทยาศาสตร์และความก้าวหน้า
ลองจับไหม
โอ้ยหน้าดำ
ผี
โอ้โห
หน้าดำหน้าดำ
ผี
เต็ม
มัน
หน้าดำ
เลย
คือผี <laughs> มันคือผี
โอ้
ว้า
นี่พี่ปอขี่บ้านไก่ไหมหนูขี่เคยเข้าไปด้วยแหละ
ไหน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 
อ๋อเนี่ยบ้านไก่โอเค
อุ้ย
โอ้มันก็ผลักผมได้
ไป ไข่มันชนกูไว้
อยาก
แกลุก ต้องแกลุกหันหน้าหนีใช่ไหมแล้วเราก็เดินมายืนรอแล้วเราก็ขึ้นเอ้า
โอ๊ย
เอ้า
ทำไมขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยมันบอกอ่ะไม่
นี่ไง
เอ้ยมีเตาด้วยนี่ เอ้ยมียา
อ้าวแย่
อะไรอะแอนตี้โปรโอ้ยทำไมตากู
ปวด
ลาย โอ้ยทำไมตาลายอ่ะ
เบียดพี่ลินบอดี้บล็อกพี่ลินบอดี้บล็อก
โอ้ยทำไมตาแดงอ่ะ โอ้ยทำไมตาแดงอ่ะ
ทำไมตาแดงเหรอ
ด้านล่างอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่ฉันไม่เห็นอีกครับ
โอ้พี่จะโอ้โอ้
ของหนูหลอดขึ้นนิดนึงนะ
โอ้พี่ตาแดง
พี่ปอตาแดงจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ นี่นะไอหลอดด้านล่างมันคือหลอดอะไรอ่ะโอ้โอ้
เจอผีมาเหรอไม่รู้นะ
โอ้
นี่หนูออกมาแล้ว
Radiation 30ลบไม่ใช่นี่มันอันนี้มันยา โดนอะไรไปเนี่ยใครวางยากูอ๋อพี่ดื่ม
อุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ผีหลอกหรือเปล่า
เหล้าเมื่อกี้
อ๋อดื่มเหล้าตาแดงเลยเหรอ
บอกตอนนี้กูเป็นอะไร
อ๋อ
ตอนนี้กูเป็นอะไรเนี่ย
อาหาร
ไอ้กั้น
กวางน้อยกวาง
นี่หนูเจออันนี้ด้วยแหละโอ๊ย
กวาง
หนู
กวาง
น้อย
เจออันนี้ด้วยแหละ
กวางน้อย
อ๋อเป็นคนที่เห็นมีอาวุธแล้วนี่
โอ้ยเหี้ยพี่ โอ้ยทำไมพี่เป็นไรเนี่ย
โอ๊ยพี่หลินตาพี่หลินโดนกวางขวิด
<laughs>
เฟิร์สเอาว่ะเฟิร์สศพได้
โอ้
เอ้ย
โหแย่มาก
เหี้ยพี่เป็นไรอ่ะทำไมพี่ panic อ่ะ
พี่ปอเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ panic อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยพี่หัน ไปมา
จริงเหรอ
พี่ panic อ่ะ
มีมันเล่นแล้วเนาะ
โอ้ดู
แพนิคได้ไม่เป็นไรแต่อย่าตีหนูนะ
ดูตรงศพหลิงแม่งแมงวันขึ้น
โอ้ยฉันกลับมาเกิดใหม่แล้วขอดูศพหน่อยดิ
โอ้ยไปกินขี้มาลอง search หน่อยดิมีบูมาทำไมเนี่ย
ก็เอาไปกวาดบ้านไง
เอาไป
โอ้
กวาด
ฉาย
หมวกพี่หลินกินที่จัดๆเลยอ่ะหยิบไม่ได้พี่หลินมาเก็บหมวกเองนะ
ขี้ แย่ พี่กำลังไปเก็บศพโอ้ยมันมาอีกแล้ว
เอ้ยทำไมพี่
มันตีได้ปะ
panic เนี่ยพี่ไม่เข้าใจ
มันตีต่อได้ด้วยนะศพอ่ะ
เอ้าแล้วจะมาตีศพพี่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้
หั่นเลยหั่นเลยหั่นเลยเอาจานมาเอาจานมาเลยเยีย
ก็เผื่อมันได้อะไรก็ต้องลอง
โอ้ยไอ้พวกมนุษย์
แต่มันเน่าแล้วนะ
โกง
เขาบอกว่าเนื้อน่องอร่อยสุด เฮ้ยเฮ้ยเหมือนพี่เห็นภาพหลอนนะเยียเหมือนพี่เห็นภาพหลอนอีกคนนึงอะเฮ้ย
โอ้ยไอ้พวกมนุษย์โกง เดี๋ยวไม่
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก็ตายอี
เฮ้ย
ไม่แล้วกูเพิ่ง
กรอบหรอก
อ๋อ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 โอเคโอเค
เกิดไม่เอา แล้ววันนี้หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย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 กูเนี่ยลิงกูหลอนกูหลอน กูหลอน
เย้
มีบ้านมีบ้าน
กูหลอนแล้ว
พอแล้วมึงอะแล้วกูเดี๋ยวขอคริสต์มาสหน่อย
มีบ้านมีบ้านบ้านหลังใหญ่
มึงหยุดฆ่ากูได้แล้วกูไม่ได้เล่นเนี่ย
มุด เอ้ยนี่ไง
ศพที่สามแล้ว
เฮ้ยได้สแคปด้วยแหละตีกล่องได้นะบ้านเนี้ยอุ้ยได้พลาสติกเต็มเลย
เราตายข้างกันด้วย เราตายข้างกันด้วย
อ้าวสรุปตายคู่เหรอ
โอ้พี่เห็นภาพหลอนนะเฮียเหมือนพี่เห็นลิงสองคนน่ะ
ไม่ตายได้ไง พี่ โอ้ก็กูเกิดใหม่ไงอีโง่
เฮ้ยเฮียทำไงดีอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วย
คือพี่ตอนนี้พี่สีแตกอ่ะพี่ทำไงพี่รักษาไงวะเนี่ย
กินยาหรือเปล่าพี่ปอยาที่เก็บมา
ยาอะไรมีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะลองกินอันนี้
อุ๊ย เยีย เยีย
ไหนฮะ
ที่บ้านมันมีคนไม่ใช่ตรงในป่ามันมีคนใส่ชุดสีแดงด้วยอ่ะ เราเห็นเหมือนกัน
ซันต้าหรือเปล่า
แต่พี่ว่า
อะไรวะเนี่ยทำไมกูอยู่ดีกูก็หลอน
ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่ไปเข้าใกล้เลยอะ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยอีป้อ
ภาพหลอน
พี่ปอนี่คืออะไรดูให้หน่อยดิ
เออ พี่ panic อีกแล้วเยียพี่เห็นเยียพี่
กล่องเนี้ย คืออะไรอ่ะ
panic อีกแล้ว
พี่โฟเป็นอะไร
หมวกก็ไม่ให้ใส่
ห้องเราหนูใส่หมวกนี้เหรอพ่อกลัวทหารเหรอ
พี่กลัวพี่กลัว
พี่ก็กลัวร้องอะไรอะมา
เยียเยียต้องปิดจบพี่ละเยียต้องจบพี่ละพี่ต้อง พี่อยาก respawn ละ
เยียฆ่ามันเลยขอร้องไม่ไหว
โอ้ยอย่าตีหนูคืนดิ <laughs> เฮ้ยหนูมีเสื้อใส่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวางเสื้อตรงนั้นนะ